สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอสาระน่ารู้เรื่องโรคไข้ซิก้า บางท่านอาจจะยังสงสัยว่า โรคไข้ซิก้าคืออะไร และเกี่ยวข้องกับตัวท่านอย่างไร โรคไข้ซิก้านั้นมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ โรคไข้ซิก้าเกิดขึ้นโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค พบครั้งแรกที่ประเทศอูกันดา เมื่อปีพุทธศักราช 2490 สมัยนั้นพบในลิง โดยในขณะนั้นมีการศึกษาวงจรการเกิดโรคไข้เหลือง จึงมีการค้นพบไวรัสซิก้าขึ้นมา โรคไข้ซิก้าพบมีการติดต่อในคนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 พบครั้งแรกในประเทศอูกันดา สาธารณรัฐทันซาเนีย และมีรายงานพบการระบาดของโรคไข้ซิก้า ในพื้นที่ของทวีปแอฟริกา เอเชีย หมู่เกาะแปซิฟิก และอเมริกา ทั่วโลกมีแนวโน้มการระบาดของโรคจะแพร่กระจายไปยังประเทศใหม่ๆ เนื่องจากมีการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็ว นอกจากนั้น ยุงลายซึ่งเป็นพาหะของโรคยังมีกระจายอยู่ในหลายทวีปทั่วโลก พาหะนำโรคที่สำคัญคือยุงลาย ซึ่งปกติแล้วยุงลายจะออกหากินในช่วงเวลากลางวัน อาการของโรคไข้ซิก้า หลังจากที่ผู้ป่วยถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสซิก้ากัด ประมาณ 3-12 วัน จึงจะแสดงอาการ เขาเรียกว่าระยะฟักตัวของโรค อาการที่พบได้แก่ มีอาการเป็นไข้ มีผื่นแดง เยื่อบุตาอักเสบ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ อาการเหล่านี้ปกติแล้วจะเป็นเพียงเล็กน้อย และอาการจะเป็นอยู่ประมาณ 2-7 วัน มีการศึกษาพบว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับเชื้อไวรัสซิก้ามีผลทำให้ทารกศีรษะเล็กแต่กำเนิดได้ วิธีการแพร่โรค เชื้อไวรัสซิก้าสามารถแพร่เชื้อโดยยุงลายที่มีเชื้อและไปกัดคน โดยยุงที่เป็นพาหะนำโรคไข้ซิก้าเป็นชนิดเดียวกันกับยุงที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก โรคไข้ปวดข้อยุงลายและไข้เหลือง การรักษาโรคไข้ซิก้า ผู้ป่วยโรคไข้ซิก้าส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรง จึงสามารถรักษาตัวได้โดยการพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ รักษาตามอาการ เช่น ใช้ยาลดไข้ หรือยาบรรเทาอาการปวด แนะนำให้รับประทานยาพาราเซตามอล ห้ามรับประทานยาแอสไพริน หรือยากลุ่มลดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เพราะมียาบางชนิดที่เป็นอันตรายสำหรับการเป็นโรคนี้ อาจทำให้เลือดออกในอวัยวะภายในได้ง่ายขึ้น หากอาการไม่ดีขึ้น ผู้ป่วยควรปรึกษาและทำตามคำแนะนำของแพทย์ การป้องกันโรค ยุงและการขยายพันธุ์ของยุง เป็นสาเหตุและเป็นปัจจัยเสี่ยงของการติดต่อของโรคไข้ซิก้า การป้องกันและการควบคุมโรค ขึ้นอยู่กับการลดจำนวนของยุงตามแหล่งต่างๆ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง รวมถึงการป้องกันตนเองไม่ให้โดนยุงกัด ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้โดย ใช้ยากำจัดแมลง หรือยาทาป้องกันยุง การสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหนาสีอ่อนๆ ที่สามารถคลุมผิวหนังและร่างกายได้ วิธีป้องกันโรคที่สามารถปฏิบัติได้ง่าย ขอแนะนำใช้มาตรการ 3 ก 3 เก็บ ได้แก่ กที่ 1 เก็บบ้าน คือการเก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง ไม่ให้ยุงลายเกาะพัก กที่ 2 เก็บขยะ คือการเก็บขยะเศษภาชนะ ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย กที่ 3 เก็บน้ำ คือการเก็บน้ำ ปิดภาชนะเก็บน้ำให้มิดชิด ไม่ให้ยุงลายวางไข่ ขอให้ท่านลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ นอกจากจะสามารถป้องกันโรคไข้ซิก้าได้แล้ว ยังสามารถป้องกันโรคไข้เลือดออก และโรคไข้ปวดข้อยุงลายได้ นอกจากนี้ยังทำให้บ้านเรือนเราสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ความร่วมแรงร่วมใจจากทุกครอบครัวดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยมาตรการ 3 ก่อ 3 เก็บอย่างจริงจัง หมู่บ้านของเราจะไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคไข้ซิก้า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ